สวัสดีครับกระแสข่าวดังมาแล้วครับ จันนี้รู้เรื่องไม่เกิน 9 โมง รู้กันทั่วทั้งประเทศ ทนายตั้มบอกจันนี้รู้เรื่องไม่เกิน 9 โมงเปิดตัวละครสำคัญ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนที่ยังคงเป็นที่ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง อัปเดตความคืบหน้าล่าสุดแตงโมนิดาพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ล่าสุดทนายตั้มเผยบุคคลสำคัญเป็นความหวังของคดีนี้ ซึ่งทนายตั้มลั่นว่าจันนี้รู้เรื่องไม่เกิน 9 โมงเช้า เปิดตัวละครสำคัญช่วยไขคดีแตงโมที่จะมาช่วยทนายตั้มหาความจริง ทนายตั้มเคลื่อนไหวล่าสุดเผยผ่านไทยรัฐนิวโชว์ว่าจันนี้ 7 มีนาคม 65 เปิดตัวบุคคลสำคัญ ช่วยไขคดีแตงโมนิดา ซึ่งทนายตั้มยืนยันว่าคนนี้จะเป็นความหวังจากที่เราสิ้นหวังเราจะมีหวัง ไม่แน่ใจว่าตำรวจได้ปากคำจากปากนี้ไปหรือยัง คนนี้รู้จักกับแตงโม ไม่จำเป็นต้องเป็นคนบนเรือเสมอไป แต่สามารถทำให้คดีนี้ไปต่อได้ รอวันจันทร์ไม่เกิน 9 โมง คนนี้เขากลัวอยู่ไม่เป็นสุขเลยขอเป็นวันจันทร์ ขอให้ติดตามทางเพจทนายตั้มจะมีการโพสต์ก่อน นอกจากนี้ทางเพจทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนได้เผยข้อมูลลับอีกว่า มีข้อมูลวงในว่าพลตำรวจตรี ขายข้อมูลความลับการสืบสวนคดีน้องแตงโมให้กับบุคคลภายนอก ฝากผบ.ตร.ตรวจสอบด้วยนะครับ ผมได้ข้อมูลจากบุคคลที่น่าเชื่อถือคนหนึ่ง ซึ่งอยู่ในแวดวงไฮโซแจ้งมาว่ามีคนคนหนึ่งเวลาไปเที่ยวมักมีพฤติกรรมทำให้ผู้หญิงไม่มีสติ ทั้งนี้เมื่อเวลา 20:52 น.ของวันจันทร์ที่ 6 มีนาคมกติกอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์ผู้จัดการแตงโมนิดาได้เดินทางออกจากกองบังคับการสืบสวนสอบสวน ตำรวจภูธรภาค 1โดยได้มีรถฟอร์ดเอเวอเรสต์ขับออกไปอย่างรวดเร็ว โดยไม่มีการให้สัมภาษณ์แต่อย่างใด ซึ่งการสอบปากคำล่าสุดสืบภาค 1เรียก 4 คนบนเรือสปีดโบ๊ทให้ปากคำเพิ่มเติมทั้งโบทีเคโรเบิร์ตไพบูลย์จ๊อบและปอตนุพัฒน์ ยกเว้นแซนคนเดียว ซึ่งแซนติดต่อชุดสืบสวนสอบสวนว่ายังไม่สะดวกเข้าให้ปากคำวันนี้โดยจะนัดหมายกันอีกครั้ง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ